จากกรณีที่โซเชียลในจังหวัดระยองแชร์คลิปเหตุการณ์รูปปั้นนางยักษ์ที่ตั้งเด่นเป็นสัญลักษณ์ประจำหาด PMY ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองกำลังเกิดเพลิงลุกไหม้ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่บริเวณรูปปั้นมีชาวบ้านหาผ้าสบายผืนใหญ่มาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว บริเวณรอบๆรูปปั้นนางยักษ์พบร่องรอยเพลิงลุกไหม้ ตุ๊กตารูปปั้นพระอภัยเป่าปี ที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้แก้บนดำเป็นตอตะโกเสียหายจำนวนมาก ขณะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หาสาเหตุว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร ชาวบ้านต่างยืนยันว่าในเหม็งอายุ 33 ปีคนจรจัดที่เดินของเงินนักท่องเที่ยว ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเป็นผู้จุดไฟวางเพลิง ผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามในเหม่งว่าได้ทำหรือไม่ในเหม่งให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองไม่ได้ทำแค่เข้าไปถอนหญ้าที่ขึ้นรอบรูปปั้นฤาษีในเหม่งยืนยันว่าเห็นมีผู้ชายใส่เสื้อเบอร์ 31 เป็นคนกระทำ นางสาวอรวรรณอายุ 44 ชาวบ้านที่เป็นผู้ออกเงินซื้อผ้าสบายผืนใหม่มาเปลี่ยนให้กับรูปปั้นนางยักษ์กล่าวว่ารู้สึกสะเทือนใจเพราะว่ารูปปั้นนางยักษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวระยองเมื่อเกิดเหตุขึ้นจึงต้องรีบนำผ้าสบายมาเปลี่ยน นางจิดาภาอายุ 40 ชาวบ้านที่ขายกาแฟอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุผู้ที่มาช่วยกันดับไฟให้สัมภาษณ์ว่าชาวบ้านทุกคนแถวนี้เห็นหมดแล้วว่าใครเป็นคนทำแต่เขาจะยอมรับหรือเปล่าไม่รู้